เพื่อนๆค่ะตอนนี้ <coughs> กำลังมาเติมน้ำมันกับเพื่อนๆค่ะ ราคาน้ำมันที่นี่มันถูกค่ะเพื่อนๆดู อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะดูตรงกระจกนะพี่น้องเด้อ รถต่อคิวกันยาวเหยียดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ของเขาดีจริงเพื่อนๆราคาน้ำมันถูกนะคะ คนที่มาเติมนี่ต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆถ้าไม่เป็นสมาชิกเนี่ย ไม่สามารถมาเติมได้ด้วยจ้ะ ผู้คนก็เลยแบบ <coughs> มารอคิว เพราะว่าราคาน้ำมันที่นี่มันจะถูกกว่าที่ปั๊มข้างนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็รอคุณสามีอยู่ คุณสามีกำลัง เติมอยู่นะคะ เรากลับมาจากทำความสะอาดบ้านกับเพื่อนๆค่ะ ก็เลย มันก็ไม่จริง ๆ มันบ่เป็นทางผ่านดอกแต่ว่าก็เลยโค้งกลับมาเพื่อนๆค่ะ เพื่อเราจะมาเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าเราเติมเขาเติมข้างนอกนี่มันก็ต้องจ่ายเยอะหน่อย ถ้าเรามาเติมที่นี่มันก็ราคาประหยัดหน่อยหนึ่ง นะ ถ้าเราเติมเยอะๆนี่มันก็แบบว่ามันก็ดีอะเพื่อนๆค่ะ มันดีกว่าเราไปเติมข้างนอกค่ะ อันนี้จะเป็นอัน ไอ้คล้ายๆกับพวกคาฟูนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือว่า เทสโก้โลตัสแถวบ้านเรานะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า อยู่ที่นี่ต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถึงจะช้อปปิ้งที่นี่ได้เพื่อนๆ คนเข้ามาช้อปปิ้งกันอันแต่ละมื้อเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ไอช้อปปิ้งเนี่ยแน่นทุกวันเลย คนที่นี่เขาช็อปกัน ช็อปกันแบบตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อนๆรอสามีอีฉัน เห็นไหมคนเขาก็เริ่มทยอยทยอยมากันไม่ขาดสาย เดี๋ยวนะน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ มองไม่เห็นป้าย แต่ว่ามันจะถูกค่ะเพื่อนๆค่ะ มันจะถูกกว่าข้างนอก ถูกกว่าข้างนอกเยอะเลยแหละ เห็นไหมผู้คนเขา มาเรื่อยๆเด้พี่น้อง ผู้คนน่ะมาเรื่อยบ่ขาดสายเด้อค่ะ โอ้รถคันนี้สวยดี รถจิ๊บเพื่อนๆค่ะ ลุยดีมากเลยนะรถเนี่ย สังเกตเด้อพี่น้องรถในอเมริกันนี่ส่วนมากจะเป็นรถจากแถวเอเชียเราส่วนมากจะเป็นรถแถบเอเชียกันเยอะ เยอะมาก แล้วก็ ไอคนอยู่ฟลอริดานะคะ ส่วนมากเขาจะขับรถปิกอัพกัน เพราะว่ามัน บรรทุกของได้ แล้วก็ <coughs> ถ้าสมมุติว่าขับปิกอัพไปที่นิวยอร์กนะเขาจะมองว่าเราเน่ะเป็นคนบ้านนอกของนาเนี่ยพี่น้อง เขาจะมองเราแบบว่า เอ้ย เป็นคนบ้านนอกเพราะว่าอย่างเจอกับตัวเองมาแล้วเพราะว่าขับรถไปแอนปิกอัพพี่น้อง ขับรถปิกอัพไปนิวยอร์ก <coughs> ไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวสามีนะคะ ที่นิวยอร์กจะขับรถกันไปทุกปีขับปิกอัพพวกคนนิวยอร์กเขาก็จะมองเราว่าเออเรามาจากบ้านนอกบ้านนา ฟลอริดาเนี่ยเขาเรียกคนบ้านนอกเพื่อนๆค่ะรัฐฟลอริดานี่คล้ายๆกับแบบว่า เขาไม่ค่อยแต่งตัวเบิ่งเขาเจ้าแต่งตัวใส่กางเกงคอทรงขาสั้นพี่น้องเขาจะบ่ค่อยแบบว่าพิถีพิถันในเรื่องการแต่งตัวนะคะ ที่ฟลอริดาเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาใช้ชีวิตแบบชิลๆคนฟลอริดาเนี่ยอากาศมันคือว่าอากาศพี่น้องเพราะว่าฟลอริดาอากาศมันก็บ่หนาวบ่ค่อยหนาวมากนะคะ แล้วอากาศมันแบบว่า ร้อนนะส่วนมากจะร้อนมากก็หนาวก็เลยแบบเขาก็แต่งตัวกันชิลๆใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าผ้าใบsneaker พวกนี้นะเขาแบบว่า จะไปหาแบบว่าหนุ่มหล่อๆสุดหรูใส่สูทไปพวกถือกระเป๋าเจมส์บอนด์อะไรเงี้ย ต้องไปเมืองใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ถ้าไปในเมืองใหญ่หรือว่าแถวใน downtown อาจจะมีแต่ไม่เยอะเหมือนแบบรัฐอื่นๆนะคะ ที่ฟลอริดาเนี่ย จะน้อยมากคนส่วนมาก How much that the gallon?
349.
349 gallon? Oh, not bad.
I think I saw it at a gas station for 349. It was 369. Went down to 349.
In a gas station?
Yeah.
So it's not so different then.
Yeah.
Huh.
All depends on what they get it for.
Oh yeah. สามีบอกว่าราคาไม่แตกต่างกับ <laughs> จากปั๊มน้ำมันข้างนอกว่าซ่านพี่น้อง โอเค พี่น้องเพื่อจะเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เราก็ กลับบ้านแล้วทีนี้ บางพี่น้องเขาเจ้าขับรถมาช้อปปิ้งกันพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยอยู่ฟลอริดานะคะเพื่อนๆค่ะทุกคนต้องมีรถนะคะ จะไปอาศัยรถเมล์ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันจำเป็นมากนะคะ ฉะนั้นคนที่แต่งงานกับหนุ่มอเมริกันเนี่ย คุณจะไปอาศัยรถสามีเนี่ยลำบากครับเพื่อนๆค่ะ เราต้องมีรถของเราเองนะเพื่อนๆ สามีต้องมีรถตัวเองภรรยาต้องมีรถต่างคนต่างมีรถนะคะ อยู่ที่นี่ขับรถใครรถเรานะคะ เพราะว่า <coughs> ไปไหนมาไหนเรา มันจะไปพึ่งพาสามีบ่ได้พี่น้อง เราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ฉะนั้นเราต้องมีรถคนละคัน จำเป็นมากนะผู้หญิงที่แต่งงานคนอเมริกันส่วนมากจะมีรถคนละคันกับสามีนะคะ สามีจะซื้อรถให้คนละคันนะคะ เพราะ รถเธอรถฉันเหมือนกันนะเพื่อนๆนะนี่กำลังจะ ออกเดินทางกลับบ้านกันเพื่อนๆ ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องฝนตกดีดีฟลอริดาช่วงนี้ฝนตกดีค่ะ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ อากาศดีทุกวันฟลอริดาพี่น้อง ถึงย้ายจากยุโรปมาอยู่ฟลอริดาพี่น้องโอ้ยแต่ก่อนข่อยอยู่ยุโรปข่อยละหนาวข่อยละโอ้ย ข่อยอึดอัดข่อยหนาวไปไสมาไสข่อยก็ลำบากแต่ข่อยมาอยู่ฟลอริดาข่อยไปไสมาไสข่อยไปง่ายโตกับแต่งโตสบายสบายพี่น้อง